ไป เดิน ดิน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 มาเล่นไหนก่อนน่ะ เอาโซนต้องมาเล่นตรงไหนก่อนน่ะ
โอ้ภูเขา
อ๋อไปลองดูดิ
น่ากลัวไหม
ขึ้นได้หรือเปล่าเหอะ ขึ้นได้แล้วโซน ไหวไหมเนี่ย
อันนี้น้องสายสีเหลืองเล่นไม่ได้
อาน่าไปเรา ไปกับแม่ก่อนไป ไปดูพี่โซนก่อนนะ ไปรอพี่โซนดูพี่โซนก่อนนะ เอาก้าวไปไหน ถ้าขึ้นนี้เหรอไปขึ้นตามไปเลยนะ ใช่ไปดูพี่โซนขึ้นก่อน โอ้สูงจังเลย โอ้ เร็วไต่ไปเรื่อยไต่ไปเรื่อย เหยียบสีดำๆด้วย ว้าวเก่งจังเลย ดึงเชือกไว้ ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปจับเชือกไว้ด้วย โอ้โห นักปีนป่ายโอ้โห โอ้โหเก่งจังเลย เหยียบสีดำ ชูมือหน่อยชูมือหน่อยเย่ กอดอก เย่ ตามแม่ไปก่อนตามแม่ไปก่อน เร็วตามแม่เร็ว
เล่นภูเขาเป็น
เหรอ เฮ้ยตามแม่ไปก่อนนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยยังไงนะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันแก๊งลูกบอลเหรอ โอ้
หาน้องไม่เจอ
เฮ้ยโอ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 ้ย ระวังด้วยระวังด้วยไปจุดอื่นจุดอื่น
โอ้ยมีงูด้วย
ไปจุดอื่นเร็วๆตรงนู้นตรงนู้นไปเล่นสไลเดอร์ตัวใหญ่น่ะ ออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมานะออกมาเร็วๆตามแม่ไป ตามแม่ไป ตามแม่ไป ไปเร็วตามแม่ไป เจอไหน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  วืบ โอ้โอโซนเก่งจังเลย โอ้ว้าว โอ้กาเก่งมากเลยโอ้ปีนขึ้นไปได้ไงสูงขนาดนั้น โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าวแล้วไปตรงไหนตรงไหนสไลเดอร์อยู่ตรงไหน อุ้ยอะไรบังเนี่ยโอ้ย เอาระวังระวังเดินเดินเดินไหนไหน พาไปเล่นหน่อย
โอ้จะตกไหมอ่ะ
โอ้ยไม่รู้สิ เรารอดูน้องก่อนน้องเดินข้ามมาอยู่
ไม่ตกหรอกลูก
อ้าวอ้าวก้าเดินมาเร็ว เดี๋ยวเรียกพี่โซนรออยู่โอ้เสื้อดำหมดแล้ว แบบนี้
นี่เออโซลง
นี่ลงตรงนี้ลงตรงนี้
มาน้องลงช้า
เอามาเร็วๆมาเล่นนี้มาเล่นนี้
มาอันนี้ก่อน
เร็วสิ
น้องมานี่เลยอ๋อ หลง
โอ้งงไปหมดแล้วเนี่ย เอาก้ามานี่เร็วโอโซนมานี่เร็วเอาลงคนละสีเลย
ยังเล่นไม่ได้นะยังเล่นไม่ได้
แล้วนั่งบนตักผู้ปกครองได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าอันนี้มันเววี่มันจะกระเด้งแรงค่ะตอนถึงช่วงท้ายๆแต่ว่าตรงเสาสีส้มน้องสีเหลืองจะเล่นได้เยอะแล้วก็มีอันคล้ายๆอันนี้ด้วยแต่ว่าจะสั้นกว่า
อ๋อ
มา
ครึ่งหนึ่งปลอดภัยกว่า
แม่ไปแม่ไปแม่ไป
แม่ต้องตามพี่โอโซนไปหรอ
ได้ตามไปดู โ
ออก้ายังลงไม่ได้ออก้าไปลงทางโน้นลูกออก้าไปลงทางโน้นนะลูก
อะไรไว้ด้วยนะคะ
โอ้โห ตรงไหนครับ
ตรงเสาสีส้มค่ะ
เสาสีส้มแล้วไปยังไงเอ่ย
ลงตรงบันไดนี้ก็ได้ค่ะแล้วเดินข้างล่างไปเรื่อยๆจะถึงไวกว่า
อ๋อ เร็วเร็วเร็วเดินเดินลงบันได ลงบันไดได้ไหมดึดดึด โอ้ยบันไดชันเหลือเกินน่ะ โอ้ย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 
น้องก็เล่นได้นะคะตรงสไลเดอร์ขนาดข้าง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ลงมาลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมางี้มางี้นี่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  เออ ลงมาเร็วเร็วไปลงสไลเดอร์กันน่ะอึดโอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อลงไปก่อนอ่ะพ่อลงไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออลงมาเร็วน่ะรออยู่ รออยู่นะ เออ เดินลงมาเร็ว ลงมาได้ไหมลงมาได้ไหม มาเร็วเร็ว เออเดินมาเร็วเดินมาเร็ว ไหนน่ะไหนน่ะ เขาบอกว่าให้ขึ้นลงสไลเดอร์สีส้มนะสีส้ม โอ้ยเยอะเหลือเกิน ใหญ่มากเลย ขึ้นตรงไหนอะ สีส้มสีส้ม อ๋อสีส้มแล้วทางขึ้นอ่ะ ทางขึ้น นี่ไงนี่ไงทางขึ้นตรงนี้นี่นี่นี่สีตรงนี้ หรือเปล่า
มันเชื่อม
มันเชื่อมกันได้ไหม
ได้
ไปหาที่ขึ้นนี่ เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นทางนี้
เอามาขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ออก้านี่เร็วสไลเดอร์สีส้มต้องขึ้นทางนี้ ไหนไหน นี่ไงคืออะไรนี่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 หาทางขึ้นอย่างเดียวตอนนี้
ขอขี่จักรยานหน้าหมายแม่
ได้
เร็ว
เนี่ยจักรยานอยู่ตรงเนี้ย
เร็วเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไป ปีนขึ้นไปเร็วเร็ว
นี่เอาก้าไปเล่นอันนี้ไหมโซนไปเล่นนี้ไหม
ปีนขึ้นไปอึดจะปวดอึดอึด
ก้านี่
อึดอึดอึดมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรน่ะ
เดี๋ยวพ่อรอถ่ายอยู่ข้างล่างเอามา
ไปเร็วตามแม่ไปน่ะ นู่นนู่นตามแม่ไปเลย ไปนั่งกับแม่ไปนั่งกับแม่ไม่ต้องเอาไป มันคืออะไรนะ หมุนวู้ เอาหลบทางแล้วหลบทางแล้วเอาหลบหลบหลบ เอาลงไปเหมือนเดิม ไม่เห็นหนุกเลยตรงนี้
เอาไปเก็บ
โอ้ไม่เห็น
ขอไปได้ขี่จักรยานก่อน
ใช่ โว้ ลงลงลากมาด้วย ลากมาเก็บด้วย เอาลากมาเก็บด้วยแล้วเอามาเก็บด้วย ไม่เห็นเร็วเลย
ไม่เร็วแต่น้องจะปล่อยมือไม่ได้เลยลูก
นู่นเราไปสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์ สไลเดอร์สไลเดอร์
ไปเที่ยวโซน
ไป เร็วไรเดอร์นะปีนปีน เย้เอานำทางไปนำทางไปโอ้สีส้ม สีส้มน่ะ เอาเดินชี่เดินชี่ ตรงกลางเดินไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้พี่โทนเดินตรงกลางเลยเหรอโอ้โห โอ้เก่งเกินไปแล้วว้าว อ๋อดูออก้าดิ กล้าขึ้นไปได้ไหม อืดได้โอ้กล้าขึ้นได้เหมือนกันนะ กล้าก็เก่งนั่นเนี่ยว้าว โอ้โทนไปได้สีม่วงกันไป อืดไปทางไหนน่ะ รอพ่อด้วยนะ เอ๊ะไปเร็วไปสีส้มน่ะ โอ้โจ เดินไป เดินไปเดินไปเดี๋ยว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 
เป็นปลาหมึกเลยปลาหมึกแผ่น
โอ้
เป็นปลาหมึกอุ้ย
โอ้ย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 ระวังระวังเท้าพี่โอโตนน่ะ
เอาทำไมไปข้างล่างล่ะลูก
เอาเร็ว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 ลงไรเดอร์
นี่ไง
ไรเดอร์
อันนี้คืออะไรอ่ะสไลเดอร์หรือที่ปีน
ไม่รู้ ไหนสไลเดอร์ไปทางไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลย
นี่สิ แล้วก็กลับไปทางนั้น
สไลเดอร์สีส้มอยู่ไหนเนี่ย อ้าวงงเลยงงเลย
เขาวงกต
ไปไม่ถูกแล้วเนี่ย โซนมานี้เร็ว พ่อก็ไปไม่ถูกเหมือนกันน่ะ แล้วนี่สีอะไรน่ะ
เป็นสีม่วงแล้ว
ไปทางนี้ทางนี้
อ๋อนี่มันไปสีฟ้าแล้วเธอต้องมาทางนี้แหละ
เอาไปทางไหน เอางงไปหมดแล้วเนี่ยเร็ว
ลงทางเดิมลงทางเดิม
เอา แล้วสีชมพูอะไรใครเล่นได้บ้างเนี่ย เอ้ย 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 โอ้ เอาเดินเร็วนะ เอ้ย เดิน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  เดิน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 เอ้ยเอ้ยจริงจริง
ใช่ลงทางนี้ได้ไหม
ทางนี้
ขั้นหนึ่ง ไม่ได้
แล้วฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเข้าไปมีอะไรนะฝั่งนู้นน่ะข้ามสะพานไปอ่ะ
เอาหนูเอาตอนแรกก็
เหรอ ข้ามสะพานได้ไหม ข้ามสะพานได้ไหมสีม่วงเหรอ
มาลงทางนี้
ถ้าใครเล่นสีม่วงได้บ้างน่ะ
แม่
อ๋อเอาก้าวมานี่เร็วนะ ก้าวนี่เร็ว เออสีม่วงไม่ได้หรอกต้องโตก่อน ลงไปนะดื้อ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 เอาพ่อลงมาก่อนจุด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 ดื้อดื้ออะไรลงมาเลยดื้อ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  เฮ้ยสไลด์
พี่โซนเคยเล่นไหลลงตื้อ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 อย่างเงี้ยพี่โซนก็ลงอย่างเงี้ย
ใช่
เย้เจ็บเพื่อนด้วย
เอามาเร็ว เฮ้ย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 อย่างนั้นเลยเหรอ ดื้อดื้อดื้อโอ้ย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  เฮ้ยไหนสีส้มมันขึ้นทางไหนนี่ขึ้นทางนี้เปล่า ไหนน่ะ ด้านนี้เรา อะไรเนี่ยสีส้มมันขึ้นทางไหนอะ เอามาทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว ไปมาเลยรอน้องหน่อย รอน้องก่อนนะเร็วออก้าเร็วเร็วเร็ว ไอ้เร็วเร็วเร็วเอ้ย
ไปลงสไลเดอร์ทางนู้น
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้ เร็วไหมนะเร็วไหมนะ ไอ้ลงไรเดอร์สีส้มน่ะ
สีเขียวอ่ะ
สีส้มอ่ะ
ตรงนี่
สีส้มน่ะ เต้นได้หลายอันเลย
ไง จะลงอันนี้หรืออันไหนลงไปเลย
กล้าไปลงสีส้มเร็ว กล้าลงสีส้มนี่เร็ว
อ่ะพี่อสอนก็ลงไปสิจะลงอันไหนสีส้มก็ได้
เร็วพอไปด้วยน่ะ กอดอกด้วย
น้องน้องลงฝั่งช้าก่อนไหมนะลูก
ไปเลย
กอดโอกไปนะ
ไปเลยวู้ มันไม่เห็นไหลเลย
ไหลแล้วนี่ไง
โอ้นี่เร็วสุดแล้วเหรอเนี่ยอดีอดีอดี อดีอืดอดีเอาแม่ลงตามมาดิ มันเร็วยังไงเนี่ย อดืดวู้ วู้ฮู้